น้ำตกแจ้ซ้อนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่น้ำตกแจ้ซ้อนน้ำพุร้อนแจ้ซ้อน มันเป็นมันเป็นไอ้เนี่ยมันน้ำธรรมชาติที่มัน มันผุดออกมาจาก
เป็นน้ำร้อน
ตาตาน้ำตาน้ำที่มันอยู่ใต้ดินอ่ะใต้ดินลึกๆเลยอ่ะ แล้วมันก็มาโผล่ตรงนี้เพราะเพราะใต้ดินลึกๆเนี่ยมันจะอากาศมันจะร้อนมาก อากาศมันร้อนไอ้อุณหภูมิมันจะร้อนมากแล้วก็ น้ำพอผ่านอุณหภูมิร้อนมันก็ออกมาเป็นน้ำร้อนเนี่ย นั่นแหละเขาที่เขาต้มไข่แม่มันนะจะเดินไปงี้ไหมเดินลัดไปงี้ไปขึ้นตรงนั้น ไปขึ้นตรงนั้นได้
อุณหภูมิสูงสุด เจ็ดสิบจุดเก้า องศา
อ๋อครับ
ครับขึ้นไปแล้วมันมีลานจอดอยู่แล้วก็เดินเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง
อุณหภูมิ
อ่าโอเค
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับ จ้ะแม่ไปไปไปเอามัน ไอ้ตรงนี้มันเป็นบ่อน้ำแร่แช่เท้า อุณหภูมิมันจะเหลือสักประมาณ ยี่สิบสามสิบอ่ะ
สี่สิบสอง
เออนะยี่สิบสามสิบสี่สิบอะไรประมาณเนี้ย
สี่สิบสององศา
เพราะ ถ้าถ้ามันผสมน้ำน้ำธรรมดาไง ถ้าน้ำธรรมดาไหลลงมาแล้วก็น้ำแร่ไหลลงมา มันก็ทำให้อุณหภูมิมัน เบาลง
ลดลง
สามารถแช่เท้าได้ ถ้าไม่งั้นถ้าไปแช่ไอ้ตรงบ่อบ่อน้ำพุเลยไม่ได้เจ็ดเจ็ดสิบองศางั้นไม่ไหว แต่ตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยพอดีเลยเนี่ย อันนี้มันผสมแล้วเนี่ยลองลองดูนะลองลองเอามือนิดๆก่อนนะ โอ้ได้อยู่โอ้โหอุ่นมากเลยอะ เนี่ย สีอุ่นมากเลยขนาดเนี้ย โอ้โหแช่เท้าน่าจะดีเนี่ย
แช่เท้ากัน
ถ้าแช่เท้าน่าจะดี
โอเคค่ะ
เพราะมันเป็นน้ำร้อนอ่ะ
อันนี้เรากำลังแช่เท้าน้ำแร่กันอยู่นะคะ ความจริงก็ร้อนอยู่เหมือนกันนะคะ
ร้อนมากเลยสี่สิบ
ร้อน
สี่สิบองศาร้อนมากเลย
สี่สิบสองค่ะ สี่สิบสององศา
สี่สิบสอง
ธรรมชาติที่นี่สวยมากเลยนะ วิวสวย
สี่แขน
ค่ะ น้ำใส
หน้าเหมือนมงมากเลยเหมือนชาวเป็น
เย็นมากตรงเนี้ย
ร้อนจีเลย
ร้อนเหรอ
เข้าไปเข้าข้างนอก
เราจะขึ้นไปน้ำตกแจ้ซ้อนกันนะคะ ประมาณ สองร้อย เมตร อันนี้คนผู้เฒ่าเราใช้ไม้กระเท้าแล้วนะคะ
ใช้คัตเตอร์มาทำ
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ
ป่าเขาละเนาไฟเนี่ย น้ำตกเนี่ยมันก็แล้วก็ต้นไม้มันเยอะมากอ่ะ ต้นไม้เยอะมากออกซิเจนมันก็สูง หายใจแบบโล่งปอดเลย หายใจโล่งปอดมากเลยครับเนี่ย
เรา เราเห็นน้ำตกแล้วนะคะ
เออ
มาถึงน้ำตกแล้ว ชั้นที่หนึ่ง เดินมา สองร้อย เมตร มีหกชั้นค่ะ ชั้นที่หก รู้สึกจะ
คง
สามร้อยสี่สิบห้า
<laughs> คงจะ
เมตรค่ะ
คงจะกราบลาด้วยความนับถือนะครับชั้นหกนะครับ แต่ชั้นหนึ่งนี่พอพอโอเค พอพบปะกันได้บ้าง
<laughs>
แต่ถ้าชั้นหกก็
ราตรีสวัสดิ์
ขอกราบลาด้วยความนับถือราตรีสวัสดิ์ <laughs> ไม่ไหวเป็นทางเดินก็ขึ้นขึ้นลงลงเขาอะนะ
ผู้ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าก็ถือไม้เท้าเอาพัตเตอร์เอาพัตเตอร์ก๊อปมาทำเป็นไม้กระเท้าอย่างดีเหมาะเหมาะ
<laughs> น้ำใสมากเลยค่ะ เห็นปลาลอยเต็มไปหมดเลยค่ะ ปลาที่นี่เยอะมากเลยค่ะ
เป็นฝูงเลยนะ
น้ำใสมากเลย เห็นปลาชัดมากเลยค่ะ ดูนะคะ
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา นี่ก็นี่ก็ใช่นะ
ใช่ค่ะ ปลาทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
น้ำน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
เยอะมากค่ะ
แหวกว่ายทาราอยู่ไหวไหวอ่า
ร่มรื่นมากค่ะ เรามาถึงแค่ชั้นสองนะคะเพราะ
<laughs> ชั้นสามชั้นสามนี่
อ่า ใช่ ชั้นสาม เพราะว่า
เห็นคน
ไม่ไม่ ผู้เฒ่าเราอ่ะ
ไม่ไหว ผู้เฒ่าเราหมดแรง
ง ง งแงกลับ
หมดแรง
หมดแรงเดิน
หมดแรง
จริงๆอยากไปถึงชั้นหกนะ เห็นมีบันไดขึ้นไปด้วยค่ะตะกี้นี้
จากไข่อะไรนะ
แช่น้ำพุ
เนี่ยจากจากไข่ดิบนะ ไข่ดิบแล้วก็
เอาไปแช่นะ
เอาไปแช่น้ำพุ
น้ำร้อน
น้ำพุร้อน น้ำพุร้อนอ่ะสิบ
สิบเจ็ดนาที
สิบเจ็ดนาทีนะไอ้ไข่แดงนี่นะจะสุก
ได้ประมาณ
ไข่ไข่แดงจะแข็งแต่ไข่ไข่ขาวเนี่ยจะเหลวๆเป็น
ก็จะ ได้ประมาณ นี้ค่ะ
คล้ายๆ
น่ารับประทานค่ะ
ไข่ไข่ไข่คล้ายๆไข่ลวก